ช่วงนี้นะครับก็มาพบกับสิ่งที่น่าสนใจ นะสิ่งที่น่าสนใจ ในวันนี้ก็เป็นสกู๊ปของไทยเบฟเช่นเคยนะครับ วันนี้เสนอตอนสมาคมประมงพื้นบ้านทุ่งน้อยตำบลเขาแดง อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรที่น่าสนใจไปรับชมพร้อมกันนะครับ
ไซนะครับย่อมาจาก Student Free Enterprise เป็นโครงการจากคณะบัญชีที่จะช่วยเหลือชุมชนให้ไปต่อได้อย่างยั่งยืนนะครับ
หลังจากที่ได้ร่วมงานกับน้องๆจุฬานะครับมาหนึ่งปี การเปลี่ยนแปลงของร้านคนทะเลแล้วก็ชุมชนเนี่ยที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือ packaging พอเราไปเข้าสู่ตลาด แล้วเราก็ได้มีการขยายตลาดเพิ่มขึ้นเราสู้เขาได้ แล้วก็เรื่องของเว็บไซต์น้องๆทำเว็บไซต์ แล้วก็มีคนเข้ามาอ่าน แล้วก็มาชื่นชมว่าทำให้เข้าใจคำว่าประมงพื้นบ้านเนี่ยมากขึ้น
ปีนี้อยากที่จะเน้นเรื่องขาย story หรือขายเรื่องราวของคนทะเลให้ส่งออกไปท้องตลาด แล้วก็ให้เขาเห็นว่ามันมากกว่าแค่ซีฟู้ดธรรมดาค่ะ เราตัดสินใจทำโพสต์สองอันไม่เหมือนกันค่ะ เน้นอันนึงเน้นการขาย story อันนึงเน้นขายวัตถุดิบ ทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราได้ engagement ที่เยอะกว่าในการทำ story มากกว่าการขายแค่วัตถุดิบค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่มีนะครับคือเราได้เข้ามาช่วยด้าน Finance นะครับได้ช่วยมีการจดบันทึกผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ ซึ่งจะมีระบบให้เขาได้พัฒนามากขึ้น จะช่วยทำให้ชุมชนมี vision ที่ชัดเจนขึ้น
การที่ได้มาลงชุมชนหรือว่ามาลงในพื้นที่เนี่ยครับก็มีการเปิดโอกาสให้ทำงานกับผู้อื่นที่เป็นคนที่อยู่นอกองค์กรด้วยซึ่งจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเหล่านี้ก็จะเป็น soft skill สำคัญเลยที่ในห้องไม่สามารถสอนให้นิสิตได้
The world is your classroom ทั้งโลกของคุณเนี่ยใช้เป็นห้องเรียนได้หมดเลย แล้วเราก็จะได้เห็นชุมชนที่พัฒนาไปอย่างยั่งยืน และไปต่อได้โดยที่ไม่มีเรา หลังจากที่เราออกไปแล้ว ชุมชนก็สามารถเดินทางต่อไปได้ และเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน